บางครั้งการที่คุณไม่มีความสุข อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่เข้าใจ และไม่ยอมรับความจริง ซึ่งถ้าคุณยอมรับความเป็นจริงเหล่านี้ได้ คุณจะเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจโลกมากขึ้น ความล้มเหลวหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงความล้มเหลวได้ในชีวิต จะต้องผ่านประสบการณ์ความล้มเหลวหลายครั้ง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะทุกคนผิดพลาดได้เสมอ ในบางครั้งความล้มเหลวอาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากล้มเลิก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ทำอย่างไรถึงจะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ความผิดหวังเกิดขึ้นได้เสมอ แม้กระทั่งกับคนที่คุณไว้ใจมากที่สุด ฉะนั้นอย่าตั้งความหวังหรือคาดหวังมากเกินไป แม้กระทั่งกับคนรัก ซึ่งการรักษาความสัมพันธ์ให้ยาวนานที่สุด คือการให้อภัย และให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การปล่อยวางเป็นสิ่งที่คุณควรทำให้ได้ คุณต้องทำใจให้ได้ว่า คุณไม่สามารถบังคับให้ใครอยู่ในชีวิตของคุณได้หลายๆคน คุณไม่สามารถบังคับให้ใครอยู่ในชีวิตของคุณได้ หลายๆคนเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ชีวิตมักจะไม่เป็นตามแผนที่วางไว้ ฉะนั้นแทนที่จะวางแผน เปลี่ยนเป็นการตั้งเป้าหมายในชีวิต อย่าตั้งความหวังว่าชีวิตจะเป็นไปตามที่วางแผนไว้ 100% เพราะถึงแม้ว่าทางเดินอาจจะไม่เหมือนที่วางไว้ แต่สุดท้ายคุณก็เดินไปสู่เป้าหมายของคุณอยู่ดี คุณไม่จำเป็นเห็นด้วยกับคนส่วนใหญ่ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นที่แตกต่าง และเป็นตัวของตัวเอง แน่นอนว่าการไม่ทำตามหรือเห็นด้วยกับคนส่วนใหญ่ ต้องใช้ความกล้าอย่างมาก แต่เชื่อเถอะว่าคุ้มกับความสุขที่คุณจะได้รับ ทุกๆอย่างไม่แน่นอน ในบางช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดในชีวิต ถ้าอดทนและแก้ไขปัญหา ไม่นานก็ผ่านไปได้ ในทางกลับกันช่วงชีวิตที่ดีที่สุด ก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป คุณจะเข้าใจและยอมรับให้ได้ ในบางครั้งคนเราก็มักจะหนีความจริงและหลอกตัวเองเพื่อให้ตัวเองสบายใจ แต่การทำแบบนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาอย่างถูกวิธี ในบางเรื่องคุณจะต้องทำใจยอมรับให้ได้ เชื่อเถอะว่าไม่มีใครที่เกิดมาสมบูรณ์แบบเหมือนกับชีวิตในโซเชียลของพวกเขา ทุกๆคนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตเหมือนกันกับคุณ เพียงแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็น เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องเปรียบเทียบตัวเอง และตัวตนที่คนอื่นพยายามสร้างขึ้นมาให้สมบูรณ์แบบ คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าทุกๆคนไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด เมื่อทำผิดจงอย่าหนีความผิด แต่ให้ยอมรับความผิดพลาดนั้น ให้อภัยตัวเอง ถึงแม้การให้อภัยตัวเองมันยาก เรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง คุณไม่สามารถทำให้ทุกๆคนในโลกนี้ชอบคุณได้ แม้กระทั่งดาราหรือนักร้องดังที่มีคนชอบและคนเกลียด ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาเกลียด ก็ไม่ต้องสนใจ หรือเก็บมาคิดมาก สนใจแต่คนที่เขารักคุณ ในกรณีกลับกัน ถ้าคุณเผลอทำผิดต่อพวกเขา แม้ว่าคุณทำให้เขาให้อภัยคุณไม่ได้ แต่คุณจะต้องไม่ลืมที่จะยอมรับผิด และขอโทษอย่างจริงใจ การหนีหรือการเก็บซ่อนความรู้สึก มักจะทำให้เรื่องวุ่นวายและยากมากขึ้น สิ่งที่คุณควรทำคือ เรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับและพูดออกมา การออกจากเขตความสะดวกสบาย เป็นเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเติบโต ถึงแม้ว่าคุณอาจจะได้ประสบการณ์ที่แย่ หรือไม่ดีเท่าไหร่ แต่คุณจะเรียนรู้อย่างน้อยๆคือ การเรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัวของตัวเองต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ส่งผลมาจากการกระทำและการตัดสินใจของตัวคุณเองทั้งนั้น จำไว้เสมอว่า ความสำเร็จเป็นผลมาจากความตั้งใจ ไม่ย่อท้อ บางทีอาจจะใช้เวลานานไปสักหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย และรอแต่โชค กังวลและไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรแน่นอน การขจัดความกังวลและความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่ถ้าคุณมัวแต่กังวลและไม่มั่นใจ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเช่นกัน คิดไว้เสมอว่า คุณจะไม่เป็นอะไร ทุกอย่างจะดีขึ้น และคุณทำได้ คุณไม่สามารถพึ่งคนอื่นได้ตลอดเวลา เพราะคนอื่นๆก็ยุ่งกับการใช้ชีวิตในแบบของเขา ซึ่งคุณก็ควรที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวคุณเองด้วย อย่าเอาชีวิตของคุณไปไว้ในมือของคนอื่น สิ่งที่แน่นอนมักไม่แน่นอน เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวเอง นั่นแหละ มันถึงจะเป็นความสุขที่แท้จริง ที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง